ขอเจ้าที่ไว้ 15 นาทีลง ของโยมอะ
เก็บให้หมด
อันนี้ไม่เอา อันทองแดง
สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด เช่นเคย เช่นเคยครับ รักกันคิดถึงกันครับ นำความเป็นสิริมงคล โชคดีร่ำรวยเฮงๆ สมความปรารถนาที่ท่านเห็นนี้ ที่นี่วัดหน้าต่างนอก งดงาม เห็นหลวงปู่ หลวงปู่จง พุทธสโร โอ้โห องค์ใหญ่เห็นมาแต่ไกลครับ เข้ามาวันนี้ต้องบอกว่าชื่นใจมากๆ คณะสายบุญนะโมของเรานะครับ มารถทัวร์ รถบัสด้วยกันหลายคัน นำโดยพระอาจารย์พนมเกียรติ พระสงฆ์ผู้มีเมตตาให้ธรรมะในการเดินทางของเรามาอย่างชื่นใจนะครับ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅ
โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิตแน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จโดยปาฏิหาริย์ โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน บุญ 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 ทำแล้วก็ชื่นใจ ทำบ่อยๆ เป็นบารมี ทำมากๆ ไว้ เป็นสิริ เป็นมงคลนะครับ จะขอพรสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วมีความสุขโชคดีแน่ๆ นะครับ ทำเอง ทราบเอง รู้กับตัวเราเองครับ กราบ ตั้งนะโมสามจบ กราบ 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 รวมกันถวายสังฆทานเทียนพรรษา เป็นภาพที่สุดยอดน่าประทับใจมาก แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวนะครับ ที่วัดหน้าต่างนอก วัดหน้าต่างนอก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวนี้ทางเดินทางมาสะดวกสบายนะครับ กราบหลวงปู่จง พุทธสโร มากราบขอพรจากหลวงพ่อแม้น พระสงฆ์ผู้มีเมตตาสุดๆ องค์หนึ่งทีเดียว โชคดีมีความสุขครับ บรรยากาศแบบนี้บุญบุญบุญทั้งนั้นเลย ไปชม ไปชม ไปชมบรรยากาศครับ พร้อมกับธรรมะคลอ คลอไปกับเสียงระฆัง เสียงนกร้องเพลินเพลินไปครับ ตามภาพนี้แหละครับ แม่โชคดีจริงๆ เชิญชวนนะครับ มาทำบุญแล้วมีความสุขโชคดีเฮงๆ ครับ ได้พระได้เหรียญเป็นสิริมงคลไปทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งใจดีจริงๆ นะครับ ก็นำภาพมาฝาก อาจสบายใจ <laughs> มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอพรธุรกิจการงานค้าขายนะครับ และประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดี อันเนี้ย โอ้โห คุณจะห้อยเหรียญอะไรนะ สำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆ วันนี้ฝากไว้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ